โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว Dead by Daylight กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับแม่อ้วกหรือ The Plague นะครับผม กับเซต perk ที่ ตามมีตามเกิดครับผม ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นก็เดี๋ยว perk แรกก็เป็น Hack Rune ของ The Hack นะครับผม อันที่ 2 ก็เป็นกั้นเครื่อง 3 นาทีของตัวคุณแม่ แล้วก็เป็น Set the Best นะครับผม แล้วก็เป็น ฮิลและเห็นออร่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม จุ๊บมัว มา เป็นด่านของด็อกเตอร์นะ โห rune เกิดใกล้มาก เซอร์น่าจะไปเกิดแถวนู้นน่ะไกลๆเลย ไกลแบบ มันห่างไกลโทเทมผมอะดีแล้ว คนอ้วกก่อน จะได้ติดเชื้อกัน rune เกิดดีอยู่นะ น่าจะไม่รีบแตกนะ เฮ้ยเสียงเท้า เป็นเนี้ยโอ้โหแม้สูง เล่นยากอะจริง ขออีกทีเอ้ยอีหน่อยเดียว น่าจะโดนเฉียดหน่อยที่ ติดเชื้อไปก่อน พอพับไม้เนี่ยถึงได้ติดเชื้อเนี่ย ถ้าไม่พับไม้คือไม่ติดอ่ะผมก็พ่นไม่โดนแม้มันสูงอ่ะ ไปแล้ว ตัวนี้มันเดินไวปะหรือคิดไปเองอ่ะ ยังไงเพื่อน โอ้ คนนี้มี balance แน่เลย ไม่เอาดีกว่าน่าจะเสียเวลา เดี๋ยวผมไปเติมอ้วกแดงดีกว่า จะได้แบบพ่นใส่คมๆเลย ไหนนะ เจอแล้วหนึ่งคนเป็นเมกโทมัส ไอ้คือ Hack Rune ยังไม่แตกอะดีมากเลยอะ คือก็สักพักนึงแล้วนะ ผมก็คิดว่าจะเป็นแบบเอ้ย โหไม่โดน เอาคนนี้ให้ล้มก่อน ไปหนึ่งที ไม่แน่ใจว่ามันแบบมันมี delay ด้วยเหรอเวลาพ่นอ้วกเสร็จแล้วมันก็จะแบบกดตีไม่ได้ น้องเนียเจอกันอีกแล้วคนนี้ อย่างเซียน มีอ้วกแดงด้วยอันนึงเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันยังพออ้วกได้อยู่ เฮ้ยวิ่งออกไปแล้วอี เอ้าเดี๋ยวนะน้องเนียหรือเม็กเนี่ย เม็กนี่วะ คิดว่าน้องเนีย ขอสักที โอ้ตีเตียงไว้ก่อนไปไอ้หนุ่ม ติดเชื้อ มูนวอล์กดึงหลัง เดี๋ยวนะเขาทันกระโดดแล้วเหรอผมดึงหลังเนี่ย ช่าง เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่แถวเนี้ย โหแล้วแขวนใกล้โทเทมด้วย น้องเนีย เอ้าไม่มีทางออกทางตันซะ กลับมา เนียหรือเมกอีกคนนึงอ่ะไม่แน่ใจนะโอเคน้องเนีย มาติดเชื้อไปก่อน ติดเชื้อทั่วหน้า โอ้โหแล้วมันใกล้โทเทมผมด้วยอะ โอ้โห family กันจัด family กันจัดๆเลยเอาจริง ไม่ได้มาด้วยกันนะตีนะแต่คือแบบ family จ๋าเลยอะ เอาไงดีเนี่ย แล้วมันอยู่ใกล้โทเทมไงโอ้ช่วยกันละไวมาก ผมรีบเอง เกือบแล้วเมื่อกี้ โอเคคนนี้เห็นโทเทมไฟผมแล้วอ่ะ ติดเชื้อไปก่อน เขาเห็นโทเทมไฟผมนะ ผมต้องจัดการคนเนี้ย ไม่มันเป็นความผิดผมเองอ่ะที่มาแขวนแถวนี้ด้วยอ่ะก็เลยเห็นแล้วเรียบร้อย มีการล้างอ้วกแล้วหนึ่ง มีคนปั่นปะ นั่นไงมีคนปั่น จะฝืนให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย จะโดนอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่โดนได้ไงวะนะเมื่อกี้ แง่งไม้เสือกบังอีก ออมมาเอ้ย ไอ้นี่อย่างเซียนนั้นน่าจะมาทางนี้ โดนสักที คนนี้ถ้าคือปล่อยไว้ก็คือแบบมาถอนโทเทมผมแน่นอนอะ ไปแขวนก่อนแต่ ตัวคุณแม่อ้วกเนี่ยก็คือแบบโทเทมบุญไม่ค่อย มีผลอะไรมากนะถ้าติดเชื้ออยู่อะ รอยเท้าอะโอ้โห แม่งเอ้ย คือแบบเหมือนได้ยินว่าเปิดตู้นะ ไม่มี Borrowed Time คนนี้โอเค ก็ไม่น่ามีอยู่แล้วล่ะดูจากสภาพ ป่ะแขวนต่อให้เขาเข้าเฟส2เลย เฝ้า ผมไม่ได้เฝ้านะแต่คือแบบเขาโอ้ ต้องเรียกว่าเฝ้าแล้วล่ะเพราะมันใกล้โทเทมมากอะต้องเรียกว่าเฝ้าแล้วล่ะ เอาล้างอ้วกกันไวมากต้องเติมอ้วกแดง น่าจะ แบบ double kill ได้นะพุทธเกีย ถ้า double kill ได้นะเอาสบาย moonwalk เอ้ยอยู่แถวนี้ปะไม่นะ ปั่นเครื่องระเบิดหรือเขาพยายามจะมาช่วยอ่ะ โอเคปั่นเครื่องระเบิดเนี่ย จะตันตู้เหรอ เฮ้ย มันก็มีเวลาดีมีเวลาของมันไหมล่ะ ยังไม่มีคนมาช่วย เขาพยายามจะ วิ่งฉีกอะ ผมว่าแถวเนี้ยก็ต้องมีคนแน่เลยอะไม่งั้นเขาไม่วิ่งฉีกนั่นไงว่าละ โอ้ติดตัว อ้วกมันบังคับยากหรือผมเล่นไม่เป็นเองวะเนี่ย เอาดีเอาดี มีโอกาสได้2คนว่ะ อ่ะได้คนเดียว อ่ะ double kill ละ สวย ไป คนนี้ยังไม่เคยโดนแขวนนะถ้าจำไม่ผิด เมื่อเจอสักพักแล้วนะก็ยังสีเครื่องอยู่แฮกรูนผมยังไม่แตกด้วย โอเคมีการล้างอ้วกกันแล้ว ดีเลยแบบรูนยังไม่แตกมันก็ดีอ่ะค่อนข้างดีเลยอ่ะช่วยดิ ช่วยดิ ช่วยโอเค กองไว้ตรงนี้เนี่ยอย่างนั้นเขาก็ถอนรูนไม่ทันอยู่แล้ว เหลืออีกคนเดียว มูนวอล์กกลับมา นี่คือผม กะไว้อยู่แล้วว่าคือแบบเขาต้องอยู่แถวๆนี้กันอ่ะเพราะว่ามันมีคนวิ่งฉีกให้ตลอดอ่ะ ป่ะล้มมา4คน ชักปลั๊กละหนึ่ง คือจะเรียกว่าเฝ้าไหมก็ เรียกว่าเฝ้าก็ได้นะเพราะว่ามันใกล้รูนผมด้วยผมก็โอ้มีลุกเอง คือแบบผมว่ากลัวรูนผมแตกปะล่ะ มันไม่มีตะขอใกล้เลยอะไกลมากอะ พ่นอ้วกไปก่อนแล้วกัน โอเคพ่นอ้วกทำไมสุดท้ายก็ตายอยู่ดี อ๋อผมดูสลับกัน ผมดูสลับกันแย่ โอ้โหตะขอไกลมากอะ น่าจะหลุดอะ หลุดจริงด้วย ไม่เป็นไร ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะคนนี้ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ คือไม่ใช่เขาไม่เก่งนะแต่รู้สึกว่าแบบเขาไม่ค่อยมองหลังเลยอะ ป่ะนั่นก็ น่าจะต้องเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงหลุมป่ะนั่นไงเสียงหลุมจริงด้วยถ้าเขาเดินฉีกมาอีกหน่อยเขาเจอหลุมนะเนี่ย มา เป็นด่านของ The Raid ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด โอเค รูนเกิดค่อนข้างเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าตรงไอ้ล้อยางรถป่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดู โอ้โหผมเจอคนไวมาก ยังไงเพื่อน อ๋อทำภารกิจโอเคโอเคโอเคให้เขาทำไปก่อน โอเคทำเสร็จแล้วเอาอ้วกไป เดี๋ยว เขารับอ้วกกว่านี้เลยเหรอ ปกติคือทำภารกิจเสร็จก็คือจะยอมให้ตีเหรอคือยังไงอะเจ้าๆกันหรือ ไงเพื่อน เข้าโอ้โห ไม้ผมต้องพังประตูนี้ก่อนอะเดี๋ยว รีบไปไหนผมยังไม่รีบตีเลย โอเค จะได้ไม่ต้องระแวงไม้แผ่นเนี้ย มีคนฮิวอยู่ข้างในอ่ะ มีคนปั่นด้วยอ๋อโอเคฮิวอยู่ข้างนอกเฮ้ยมันออกไปไวจัง หน้าต่างก็ปิดนะ ติดเชื้อก่อนไป มิเคล่า ไม่วิ่งฉีกให้เพื่อนเลย ไม่วิ่งฉีกให้เพื่อนเลยผมเห็นมีคนปั่นอยู่คนนึงนะ ฮัลโหล โอ้โหไม้ คือมันมีไม้2แผ่นเลยอะตรงเนี้ย คืออันนี้แผ่นหนึ่งแล้วก็มีข้างหลังผมอีกแผ่นหนึ่งอะ ผมต้องเอาคนนี้ให้ล้มอะ เฮ้ย อ๋อโอเค เดี๋ยวต้องให้เขาติดเชื้อต้องให้เขาติดเชื้อก่อนแล้วผมค่อยตีแล้วกันไม่งั้นแบบเสียเวลาผมอุตส่าห์พ่นมาขนาดนี้แล้ว แดงนี่โอ้โหพอดีเลยบัลลักขึ้นพอดีเลย เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ไม่งั้นเสียเวลาจริง โอ้ ตามสเต็ปเกม1คน1เครื่องปะ น่าจะออกไปแล้วนะแต่รอยเท้าไม่มีเลยอ๋อโอเคผมเห็นละ น่าจะเป็นใครอะเจ๊กเหรออ๋อ แจกจ่าย แจกจ่าย ติดเชื้อไป ไม่ได้เจ๊กเป็นขาแมงมุมอ่ะเดี๋ยวผมเก็บ ไอ้ perk ของไมเคิลไม่ได้ ยอมเสีย stack ก็ได้โอ้แล้วมันแค่ขั้น2เองไงก็เลยแบบมันจะเสียเยอะหน่อยอ่ะ เฮ้ยมิเคล่าเห็น rune ผม เฮ้ยแต่ rune ก็เกิดดีอยู่นะแต่แบบ มันมีคนเห็นแล้วไงมีคนเห็นแล้วไง ต้องรีบแขวนแล้วล่ะ ไม่งั้นแบบ ถ้าเขามาด้วยกันอ่ะเขาก็น่าจะแจ้งตำแหน่งไปแล้วอ่ะแต่น่าจะไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยดูจากสภาพ มีคนช่วยกันเร็วมาก ถ้าผมจะเติมอ้วก ผมว่าเสียเวลาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมีคนถอนเสา คนเปิดกล่องด้วย คือยังไงอ่ะคนนี้ไม่เล่นแล้วเหรอแต่คนนี้เก่งนะ คนนี้ค่อนข้างเก่งนะ เดี๋ยวผมเอาคนเอาคนนี้ก่อน เอาคนที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะว่าคนเมื่อกี้เอาจริงผมว่าน่าจะดึงผมไปบ้านเล็กอ่ะ ต้องเติมของ นั่นนะใช่ปะ เมเคล่าหรือเปล่า มีคนฮิล1 EA เฮ้ยอ๋อหลบแต่ระยะเมื่อกี้ถ้าไม่หลบก็คือโดนเต็มๆไม้แผ่นนี้อยากจะให้รีบแตกอะ ดูดิ พอแผ่นนี้แล้วมันก็มีข้างหลังอีกแผ่นหนึ่งอะไม่ไหวจริง ผมต้องยัดไม้ละไม่ยัดก็คือไม่ได้ละ เสียไม้ไปเลยไม่งั้นเขาวนยาว คือดูดิ มันน่าเกลียดนะ ไม่มีไม้อีกแผ่นหนึ่งตัวเนี้ยโอ้ เดี๋ยวโทเทมบุญ โอเคคราวนี้โทเทมบุญไร้ประโยชน์ละ เราก็ต้องโทเทมบุญนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเดวิดเขาฮิว เดี๋ยวนะทำไมเดวิดเขาไม่เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยคนนี้ โอเคไม่เป็นไรอะ ต้องไปเติมอ้วกแดงก่อนโอ้โหแต่อ้วกแดงไกลมากช่างมันก่อนเฮ้ยมิเคล่ามิเคล่า เนี่ยเห็นไหม คือเขาจะวนอย่างเงี้ย โอเคเสียไว ถ้าเสียไม้ไวก็ดีหน่อยจะได้ไม่ต้องวนคือรอบมันไม่ได้ยาวมากหรอกแต่ผมชอบวิ่งติดอะ โอเคดึงผมไปเติมอ้วกแดงได้พอดีเลย แมททึบด้วย ต้องเติมอ้วกแดงนะ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแมททึบ ดีนะมีอ้วกแดงตรงนี้พอดีอ่ะ ไม่งั้นเสียเวลาวน <coughs> ต้องแขวนแล้วก็ไปไล่ฝั่งโน้นต่อ โอเคตายละ โอ้โหเสียงบทสวดยังดังเลย ผมจะได้ยินเสียงคนไหมเนี่ยเดี๋ยวนะมีคนเดวิด การติ๊กไฟ เนี่ยคนนี้เก่งนะค่อนข้างเก่งเลยหรือผมกากเองก็ไม่รู้โอ้ มันตีธรรมดาเก็บ stack เพิ่งได้แค่5 stack เอง ผมเสียไปกับตีเจคทีนึงอ่ะ มันกล้าเอาตัวนี้มาแบบแทบจะไม่อยากตีเจคนะก็คือแบบเอาแบบเก็บอ้วกแดงมาพ่น โดนสักทีวะ <coughs> อยู่ไหนกัน ต้องเติมอ้วกแดงผมรู้สึกว่า มันดีนะปล่อยแบบอ้วกแดงแบบ โคมๆไป มีคนปั่น มีการปั่นระเบิด จะเอ๋ เจ๊กเอ้ยโหได้ทั้งไม้ได้ทั้งคน แต่มันตันหน้าผมได้พอดีอ่ะ <coughs> ไง ต้องไปช่วยปะแต่อ้วกแดงหมดอ่ะ เติมมันเสียเวลาไม่เอาดีกว่า โอ้ตายยากเลยเหรอ ต้องตายยากมาช่วยเหรอ ต้องตายยากมาช่วยไม่งั้นโลกไม่จำ ติ๊กไฟติ๊กไฟทำไมติ๊กไฟทำไม โอ้ย เห็นแล้วสงสาร คือกะจะแบบตายยากมาช่วยเพื่อนแบบเท่ๆอ่ะน่าสงสาร ป่ะเดี๋ยวแขวนก่อนเลย คนนี้มีแทงน่าจะมีแทงหลังนะผมฝืนเลยแล้วกันอ่ะ ไม่มีแทงหลังเรียบร้อย แต่คนนี้ค่อนข้างเก่งนะแต่เหมือนแบบเขาแค่มาทำ quest หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ป่ะ ที่เหลือหาเจค เจคน่าจะอยู่ตรงประตูฝั่งนู้นอ่ะ ผมคงต้องแบบ หาหลุมก่อน เจคอยู่ไหนวะ ผมไปฝั่งนู้นก็ไม่เจอหลุมพอดีเลย สวย คือประตูไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่มีนะ ผมก็เดินไปแล้วอะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะคานมาถึงไหน เพราะว่าผมก็ไล่สองคนนี้แบบไกลอยู่อะ แต่รูนผมเกิดน่าเกลียดมากเลยนะ คือมิเคล่าน่าจะเห็นคนเดียว เจอได้ยินเสียงละ เดี๋ยวนะ ผมก็วิ่งผ่านตรงนี้นะ ช่างมันเถอะ สงสารเลย คนอ้วกไปก่อน เดี๋ยวเขาติดเชื้อ เผื่อเขาหลุดได้ ไม่มีใครมาช่วยแล้วล่ะ ดูจากสภาพ มันตายกันหมดแล้ว เติมอ้วกแดงแบบเท่ๆ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเติมอ้วกแดง อ๋อ ได้แต้มเหมือนกัน แล้วดูดิ โทเทม มิเคล่าน่าจะเห็นคนเดียวจริงๆ โอเคครับผม ก็ถ้าชอบนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไปแล้วครับผม จุ๊บมั่ว